กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ สวัสดีกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร จากทั้งหมด 438 แห่ง ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานมาเข้าเรียน มีนักเรียนกว่า 300,000 คน กรุงเทพมหานครตระหนักและให้ความสำคัญด้านการศึกษาของนักเรียนมาโดยตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนและผู้สอน รวมไปถึงการดูแลด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียนในสังกัด ภายใต้โครงการอิ่มท้องสมองดี มีวินัยปลอดภัยโตไปไม่โกงค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะว่าในแต่ละวันน้องๆนักเรียนเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ
โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมด 438 แห่ง มีนักเรียนที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบกว่า 300,000 คน ซึ่งกรุงเทพมหานครมีนโยบายเร่งยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในโรงเรียน ภายใต้โครงการ อิ่มท้อง สมองดี มีวินัย ปลอดภัย โตไปไม่โกง ที่มุ่งเน้นนโยบายด้านการศึกษา และเน้นพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ
ที่โรงเรียนมีอาหารเช้าทานกี่โมงถึงกี่โมงคะ
6:50ค่ะ แล้วก็ถ้าจะปิดบริการก็ 7:30ค่ะ
แล้วเป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แล้วหนูได้ทานอาหารเช้ามาอิ่มไหมคะ
อิ่มค่ะ
โอเคเดี๋ยวทานต่อได้เลยค่ะ
อาหารเช้าเป็นอาหารมื้อแรกที่สำคัญสำหรับเด็กวัยเรียนยิ่งมีความจำเป็นต้องรับประทาน เพราะจะส่งผลต่อสุขภาพกาย และพัฒนาสมองให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทุกเช้าก่อน 7 โมงจะมีอาหารที่เน้นปรุงง่ายๆ อย่างข้าวต้ม โจ๊ก ข้าวผัด ให้เด็กๆได้รับประทานก่อนเข้าเรียน แต่ละโรงเรียนมีมาตรฐานเดียวกันค่ะ คือความสะอาดและคุณค่าทางโภชนาการ
อิ่มท้องด้วยอาหารอร่อยกันแล้วนะคะ น้องๆก็ได้เวลาเข้าเรียนกันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปสังเกตการณ์กันดูว่าน้องๆเขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปค่ะ ด้านนี้ก็คือห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะคะ โดยปัจจุบันคอมพิวเตอร์เป็นสื่อการเรียนที่จำเป็น เพื่อนำไปต่อยอดในการเรียนระดับสูงต่อไป น้องๆที่อยู่ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ก็จะได้เรียนวิชาเสริมคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันค่ะ
อ้าวเด็กๆคนไหนชอบเรียนคอมพิวเตอร์บ้างยกมือ โอ้เยอะเลย สนุกไหมคะ
ก็สอนการเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะสำหรับเด็กๆ แล้วก็มีฝึกทักษะโปรแกรมพื้นฐานนะคะ
เด็กๆชอบไหมคะ
ก็ชอบค่ะ ได้เปิดเครื่องได้สัมผัสได้ใช้งานจริงเงี้ยจะชอบมากเลยค่ะ
แล้วทางกรุงเทพมหานครได้ส่งเสริมสื่อการสอนอะไรบ้างคะ
ก็จะมีหนังสือประกอบการเรียน
วิชาคอมพิวเตอร์ก็เป็นวิชาเสริมทักษะที่มีความจำเป็นเช่นกัน ซึ่งในอนาคตน้องๆ สามารถนำวิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐานนี้ไปประยุกต์ใช้ในระดับสูงต่อไปได้ค่ะ นี่คือธนาคารโรงเรียนเพื่อให้น้องๆได้รู้จักการออมเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนพักกลางวันน้องๆที่สนใจจะฝากเงิน ก็จะมาต่อแถวยาวแบบนี้แหละค่ะ เพื่อทำการฝากเงิน ดีจังเลยนะคะ นอกจากที่จะเข้าแถวอย่างมีวินัยแล้ว น้องๆยังได้รับการปลูกฝัง ฝึกการออมเงิน รวมถึงวินัยการเงินอีกด้วยค่ะ
มีวินัยเพื่อสร้างระเบียบวินัยในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการเดินเข้าแถว การเข้าคิว เพื่อปลูกฝังวินัยให้เด็กสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ รวมถึงความปลอดภัย กรุงเทพมหานคร ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของนักเรียนทั้งทางด้านสุขภาพ เช่น กำจัดและป้องกันยุงลาย ด้านอาคารสถานที่ ติดตั้งกล้อง CCTV ถังดับเพลิง ทางหนีไฟ รวมทั้งแจกหมวกกันน็อกให้นักเรียนที่ต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน สร้างความปลอดภัยอุ่นใจให้ทั้งนักเรียน และผู้ปกครองทุกคนค่ะ
มั่นใจในการศึกษาที่นี่แล้วก็สามารถทำให้ลูกผมมีความประพฤติดีแล้วก็มีความรู้
คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้พาลัดเลาะโรงเรียนตามโครงการ อิ่มท้องสมองดีมีวินัยปลอดภัยโตไปไม่โกงเกือบครบแล้วนะคะ สำหรับโตไปไม่โกงแต่ละโรงเรียนก็ได้จัดหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์ในเด็กนักเรียน รวมทั้งยังส่งเสริมการออมเงินที่ดิฉันพาคุณผู้ชมไปฝากเงินเมื่อสักครู่นี้ค่ะ โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทุกแห่ง มุ่งมั่นให้เด็กๆเรียนจบการศึกษาไปอย่างมีคุณภาพ ทั้งทางด้านการศึกษา การปลูกฝังวินัย และมีคุณธรรม เพราะเด็กๆเหล่านี้คืออนาคตที่สำคัญของชาติค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร